กับผีมาสนใจข้างบ้านบ้างดิผมเห็นผีตัวยาวใส่ตัวอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เยอะมากเลย คุณเยอะมากเลยโอ้โห
เออเยอะดิทำไงอ่ะผมคิดมันว่ามันมาสี่ตัวผมว่าตายเลยอ่ะ
มันลงน้ำได้ด้วย
ลงได้ดิคุณคิดว่าผีเป็น Enderman เหรอ
ก็ใช่
มันไม่ใช่ Enderman นะเฮ้ย
ลงไปดิ
ถึงไม่ผีไฟฟ้าเป็น Enderman เลยแต่ว่า ขออนุญาตนะครับ คุณพี่เอ้ย
มีกี่
เออ
พี่มีกี่ตัว พี่อยู่
ว่าเขามาเป็นมิตรนะช่วย
เสียงเขาดิ
เขาเป็นมิตรมากเป็นมิตรมาก
โคตรบ้าเหรอ
เป็นมิตรเป็นมิตรเอ้ย
เฮ้ย
เขานั่งเรือได้ไหมอ่ะ อ่ะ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 อย่าตีผมอย่างนี้อย่าอุ้ย
มันมีท่าตีด้วย
มันใช่มวยไทยอ่ะผีอะไรวะเนี่ย
เหมือนมันตบอยู่อย่ายุ่งเชื่อตบตบ
มันต่อยผมอ่ะ
ทุกคน
แปลกแต่ต่อยแล้ว
ตรงนี้ก็ใช่ยอดเลยนะ
เหยื่อติดแล้วหนึ่งคนนะติดเหยื่อแล้วได้เหยื่อไปหนึ่งตัวแล้ว
คุณจับผีได้
อาหารชาผม มานี่
อันนั้นผมไปหาหมู่บ้านก่อนนะ
เป็นผี ที่
คุณนี่คุณทำผมไปหาหมู่บ้านก่อนนะ
เฮ้ยไม่บอกเลยแล้วก็ผมมาอยู่กับผีตัวเนี้ยนะ
เออเดี๋ยวมาบ๊ายบายนะ
ประเด็นคือผี
บ๊ายบายด้วยกันนะ
เพราะมันสูงเกินว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อะฮะ มัน ผมโคตรเกลียดผีนี้เขามันวาร์ปได้ หนีก็ยากเอาใครตีเตียงอ่ะถ้าผมเกิดเนี่ยไปเออ
ผีไหม
เอาเป็นว่าช่างมันก่อน โอ้โหฉันน่าจะบ้ากันมากคนนะ save ครับผมต้องการ save โอเคโอ้ยไหลสไลด์เป็นเรเดอร์เลยเฮ้ยผมว่าผมจะมึนหน่อยมั้ง กิ้งจากเตียงเลย แต่ว่า ผีที่นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยถึงเมื่อเราเจอมันบ่อยค่อนข้างจะบ่อยแต่ว่า ความน่ากลัวของมันก็ยังเป็นผีเหมือนเดิม เออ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  เต็มหัวเลยโอ้ยเจ็บ มันวายไปแล้ว
คุณ ผมเจอหมู่บ้าน
มันร้อนมันร้อนมันร้อนเอ้ย
คุณผมเจอหมู่บ้าน
มานี่
เจอหมู่บ้านคุณแล้วผมมาแมวมาด้วย
เออก็ดีเลย
หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเองอ่ะแต่ผมมาแล้ว
มานี่มานี่ เฮ้ยผี
คุณผมเจอหมู่บ้านแล้วผมเอาแมวมาด้วยวันนี้
มานี่มานี่ อ้า เออ
ผมเอาแม่กับลูกมา
ผีคนดำครับ ผมจะมาตายที่นี่ไม่ได้นะ ช่วยด้วยตาผมเถอะ เนี่ยเป็นผีดีกว่าดีกว่าไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้มันดื้อกันมาก
มันเกิดอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยมันบั๊กของจริงแล้วผมว่าขนาดผมเซฟเนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันก็โหดจริงๆอ่ะ
ก็ให้ผมแมวมา
นอน
อย่าตีน้องนะ
อุ้ยแมวแล้วคนอะแมว แมวน่ากินจังเลย
อย่าน้อง อย่าทำอะไรน้อง
โอ้ ย โอ้ ขอมาดูผลงานกับผีหน่อย
ผมยังไม่ให้ปลาเลย
ผีเป็นอะไรไงวะ
ผมยังไม่ได้ให้ปลาเลย
จะร้องไห้หรือเปล่าฝนตกกันเนี่ย
กินเนื้อเนี่ย
มัน
คุณแมวให้ แมวคุณหา ผมต้อง
เขาก็สมมันผีนะ โอ้ยเฮ้ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เป็นผีไปเปล่าโอ้ย
กินไหมปลาแดงอ่ะปลาแดงปลาแดง
โอ้ย
ปลาแดงกินไหม
คุณพี่อยากไม่อยากโดนน้ำก็ ลุงกับผมก็ได้ลุงมาเลยก็ได้นะ
คุณแมวคนตัวไหม คุณอยากเลี้ยงแมวไหม คุณเอาตัวไหน ผมขอไอ้ตัว
ว่าผีแถวนี้โอ้ย
เนี่ย
เอาไปว่าผมไม่เห็นเลยกันนะเมื่อกี้มันก็แค่วิญญาณนะ วิญญาณ เป็นสุคติแล้วแหละผมสวดมนต์จนตายไปแล้ว เพราะว่าผมพามันมาสุคติแล้วนะมันน่าจะไปเกิดมาแล้วแหละตอนเนี้ย ผีมันก็น่าจะไม่มาหลอกหลอนแล้วนะเนี่ยช่วงเนี้ย
คุณมันดื้อมากเลย
อีกนานเลยมั้ง แต่ว่าโอ้ยแมวก็มวนจริงๆ
มันดื้อด้วยเหมือนแมวทนอ่ะเฮ้ยไปดีดอะไรกันนักหนานี่พวกนี้